ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะร่วมพูดคุยนะคะกับทางด้านของประธานสหกรณ์เครือข่ายแท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครคุณวิทูลแนวพานิชนะคะคุณผู้ชมถ้าต้องการแสดงความคิดเห็นหรือว่าฝากคำถามสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นสะท้อนมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะเมื่อสักครู่นี้เราก็พูดคุยกันไปในภาพกว้างแล้วล่ะแน่นอนว่าผลกระทบหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือน่าจะเป็นเรื่องราวของรายได้ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะจากการแถลงของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่จะมีการชัตดาวน์กรุงเทพในวันที่ 13 มกราคมนี้คุณวิทูลมองถึงความเสียหายที่มันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมยังไงคะ
เสียหายกับคนอื่นกลุ่มอื่นเราก็คงไม่ได้ไปประเมินตรงนั้นนะครับแต่ว่าเฉพาะในกลุ่มของแท็กซี่เองเนี่ยเรา
ค่ะ
วันที่ 13 เรายังไม่เจอเหตุการณ์นะครับแต่2 เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนมาแล้ว แล้วก็เชื่อว่าในวันที่ 13 หรือหลังวันที่ 13 เราจะหนักขึ้นเพราะฉะนั้น คนขับรถแท็กซี่เองเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนที่มีทุนยาวหรือรายได้เยอะมันหาวันต่อวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอดทนทนหิวไปได้นานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวเดือดร้อน แล้วก็ทั้งระบบมันเดือดร้อนหมดแล้วและเราก็อดทนกับตรงนี้คงไม่ไหวแล้วนะครับผมคิดว่าจะเรียกประชุมเครือข่ายกันในเร็วนี้
ค่ะ
แล้วก็จะต้องกำหนดมาตรการนะครับจะเรียกว่าเป็นมาตรการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องแสดงออกถึงความมีผลกระทบจริงๆกับตรงนี้ให้สังคมได้รับรู้
ค่ะ
แล้วเราก็ยินดี คนมันหิวนะครับยินดีร่วมกับทุกกลุ่มทุกเครือข่ายทุกชมรมในการที่มีผลกระทบเช่นเดียวกับเราเนี่ยที่จะต้องออกมาเรียกร้องหรือแสดงตัวนะครับว่าเรามีผลกระทบจริงๆนะครับไม่เกี่ยวข้องทางการเมือง
ค่ะ ค่ะนะเราเองได้มีการพูดคุยกับกลุ่มสหกรณ์แท็กซี่กลุ่มอื่นๆไหมคะหรือว่าแม้กระทั่งในสมาชิกกลุ่มแท็กซี่ด้วยกันถึงปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังตัวในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นแต่ถ้าพูดเรื่องการเมืองมันจะขัดใจกันเพราะก็มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นกับเราก็ห่วงไปถึงผู้ขับรถแท็กซี่กับผู้โดยสารเองนะครับก็พยายามที่จะแนะนำคนขับเราให้ระมัดระวังว่าในช่วง30
ค่ะ ค่ะ
นาทีหรือ1 ชั่วโมงที่ให้บริการอยู่พยายามอย่าคุยเรื่องการเมือง
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเห็นตรงกันก็อาจจะคุยกันออกรสออกชาติถ้าเห็นไม่ตรงกันก็อาจจะมีปัญหา
คราวนี้แหละนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเราควรที่ให้บริการในภาวะที่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ให้บริการด้วยมารยาทด้วยความที่ต้องสุขุมรอบคอบมากขึ้นนะครับ
ค่ะ นะคะอย่างในต่างประเทศเนี่ยบางประเทศเขาก็จะกำหนดมาเลยนะคะว่าเวลานั่งรถแท็กซี่เนี่ยก็ผู้โดยสารก็ห้ามพูดในเรื่องราวของการเมืองศาสนาแล้วก็เรื่องราวของเพศเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในบ้านเราช่วงเวลานี้ก็น่าจะไม่ควรที่จะพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาทางการเมืองถูกไหมคะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทางกลุ่มแท็กซี่ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นด้วย
ผู้ขับแท็กซี่เองมีความรู้ทางการเมืองเยอะนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ารู้มาจากอะไรรู้จาก ที่เขาต้องนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเมตรคูณเมตรนะครับวันหนึ่ง12 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ต้องเปิด วิทยุฟังวันยิ่งเกิดมีข่าวคราวทางการเมืองมากเขาก็รับ ข้อมูลไปมาก
ค่ะ
และเวลาที่ผู้โดยสารขึ้นมาถ้าแยบขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ยความรู้เราเนี่ยมันจะพลั่งพลายที่จะออกไปอยู่ที่ว่าเขาไปรู้ในมุมไหน แล้วถ้ารู้ไม่ตรงกันเนี่ยมันก็มีข้อขัดแย้งซึ่งเราก็แนะนำคนของเราไปนะครับว่าระมัดระวัง
อืม ค่ะ คือถ้าเป็นไปได้ในช่วงวันนี้อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าความคิดเห็นทางการเมืองแต่ละคนก็มักที่จะแสดงออกในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมามีบ้างไหมคะมีมาร้องเรียนทางด้านของสหกรณ์บ้างไหมคะในฐานะที่เป็นประธานดูแล
ปกติข่าว เรื่องของแท็กซี่ถูกทำร้ายเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถูกจี้บ้างอะไรบ้างถูกเบี้ยวค่าโดยสารเป็นเรื่องปกติแต่ในเหตุการณ์ที่มันเจอ2
ค่ะ
เดือนเนี่ยมันมากกว่าปกติที่เรื่องร้องเรียนที่เข้ามาในภาวะที่มันเจอหลายๆด้านนะครับทั้งเจอความรุนแรงถึงขนาดทำร้ายร่างกายถึงขนาดทำร้ายรถถึงขนาดอะไรก็หลายๆเรื่องก็เจอร้องเรียนเข้ามาโดยตลอด
ค่ะนะคะแบบนี้ถ้าเกิดว่าร้องเรียนมาผู้ที่จะต้องให้ความรับผิดชอบในส่วนของผู้ที่เสียหาย เราจะต้องไปดำเนินการเอาผิดกับใครคะ
ก็ค่อนข้างยากนะครับแต่เรามีมูลนิธิ
ค่ะ
เพื่อคนขับรถแท็กซี่อยู่ในเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือถูกทำร้ายอะไรที่รุนแรงนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างที่หนึ่งก็คือดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องเยียวยา
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือถ้าไม่ได้รับความยุติธรรมทางข้อกฎหมายเราก็จะดูแลด้านทนายด้านอะไรที่จะดำเนินการให้เขาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ
ค่ะนะคะมีคำถามฝากมาจากคุณผู้ชมนะคะบอกว่าเคยรับเด็กหน้ารามไปม็อบราชดำเนินไม่จ่ายเงินนะคะแล้วก็เดินเข้าไปในม็อบเฉยๆอ้างว่าเป็นกาดกปปส.จำนวน3คนอันนี้เป็นการสะท้อนความคิดเห็นจากคนขับแท็กซี่นะคะสดๆในรายการนะคะแล้วก็ถูกกลุ่มนะคะกปปส.ทุบรถเพราะไม่รับขึ้นรถนะคะ เพราะเห็นคนเยอะเมาด้วยแล้วก็ทำร้ายโหดมากตอนนี้รายได้หดจริงๆอันนี้จากคนขับแท็กซี่เหมือนกันสะท้อนเข้ามานะคะแล้วก็ข้อความนี้บอกว่าคุณสุเทพประกาศว่ารถแท็กซี่คันไหนที่ติดธงชาติจะให้ผ่านคิดว่าในกลุ่มแท็กซี่ต้องคุยกันไหมคะ
<laughs> ก็เพิ่งได้ยินนะครับ
ค่ะ
ก็เราเองก็ระมัดระวังนะครับ เราไม่เคยติดสัญลักษณ์อะไรไปแสดงนะครับหรือว่าแท็กซี่อาจจะถูกมอง ถูกมีความเข้าใจว่าเป็นเสื้อแดงบ้างเป็นอะไรบ้างก็ต้องขอความเห็นใจนะครับ
ค่ะ
เรื่องทางการเมืองเขาจะรักใครชอบใครแต่เรื่องของอาชีพก็คือมีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนจะเรียกไปในกลุ่มที่ชุมนุมหรือไม่ไปเขาถือว่าเป็นหน้าที่ต้องไปให้บริการเพราะฉะนั้นให้เข้าใจเขาด้วยว่าเขาทำหน้าที่
อืม
แล้วเขามีอาชีพ
ค่ะ
ถ้าไม่เลือกผู้โดยสารก็ถูกตำหนิอีกนะครับว่า ไม่รับเพราะไปเลือกผู้โดยสารเพราะนั้นก็เห็นใจด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะนี่คำถามมาเลยตรงเลยบอกว่าแท็กซี่บางคันไม่ค่อยรับคนจะแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ที่ไหนคะ
ก็ที่กรมการขนส่งทางบกรถแท็กซี่ทุกคันนะครับที่ประตูด้านหน้าซ้ายฝานะครับระบุหมายเลขร้องเรียนไว้เลย1584นะครับ
ค่ะ
แล้วยืนยันว่าแท็กซี่ทุกคันที่ร้องเรียนถูกดำเนินการจับเปรียบเทียบปรับทุกคันนะครับ
คือทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการดำเนินการในการเอาผิดทุกคัน
ทุกคันครับ
อย่างไม่มีข้อละเว้นนะคะ
ถ้าแท็กซี่ไปรายงานตัวแล้วก็เถียงว่าไม่ได้ปฏิเสธในช่วงเวลานั้นแล้วผู้โดยสารไปยืนยันแล้วหาหลักฐานไม่ได้อย่างนี้ก็ได้รับประโยชน์ไปแต่ถ้าแท็กซี่ไม่ไปรายงานตัวทุกคันเวลาไปเสียภาษีประจำปีต้องถูกค่าปรับคันละ1,000 บาททุกครั้งที่ร้องเรียนบางคันก็โดน4 ครั้ง 5 ครั้งก็จะถูกค่าปรับทั้งหมด
ค่ะนะคะคุณวิทูลมองว่าทางออกของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะในฐานะที่เราก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ค่ะเราเองจะมองในมุมไหนที่จะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติได้ในฐานะที่เราเองก็ถือว่าเป็นประธานนะคะกลุ่มสหกรณ์แท็กซี่ที่มีขนาดใหญ่มากในกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ ไม่แน่ใจว่าเรียกร้องได้หรือเปล่านะครับถ้าเรียกร้องได้ก็ขอเรียกร้องทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายกปปสนะครับเราหิวแล้วนะครับเราไม่มีจะกินแล้วทำยังไงก็ได้ให้แก้ปัญหาเรื่องทางการเมืองเนี่ยให้ได้ข้อยุติโดยเร็วโดยสันติวิธีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงก็แล้วแต่ ให้มันได้ข้อยุติมิฉะนั้นพวกเราเนี่ยทนหิวไม่ได้นานนะครับเพราะว่าท้องมันหิวเรื่องการเมืองเห็นอย่างไรก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ปากท้องมันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆนะครับขอความเห็นใจด้วย
นะคะ ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเราก็มองว่าปัจจัยอื่นๆที่ทำให้แท็กซี่นั้นรายได้หดหายไปก็จะเป็นปัจจัยรองแต่ว่าปัจจัยหลักก็คือเนี่ยแหละความขัดแย้งทางการเมืองหรือว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ถูกไหมคะ
มันหนักมาโดยตลอดมาสะสมมาตั้งแต่ราคาแก๊สขึ้นตั้งแต่ค่าโดยสารปรับขึ้นราคาไม่ได้ตั้งแต่ปัญหาการจราจรที่มีรถ คันแรกเกิดมาอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันสะสมมาตลอดแล้วมาเจอครั้งสุดท้ายที่มันเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นก็คือเรื่องทางชุมนุมทางการเมืองเนี่ยมันยังเป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราต้องไปจอดอยู่ที่อู่ แล้วไม่มีใครรู้ว่าเราเดือดร้อนเนี่ยอาจจะประชุมกันแล้วอาจจะเอารถสัก 4-5 หมื่นคันเนี่ยหาจุดใดจุดหนึ่งมาจอดให้สังคมได้เห็นว่ามันไม่มีคนจะขับแล้วมันก็ขับแล้วไม่ได้ตังค์จริงๆมันเดือดร้อนจริงๆนะครับ
นะคะซึ่งความเดือดร้อนก็ไม่ได้เกิดเฉพาะผู้ขับแท็กซี่อย่างเดียวแต่ว่ายังลุกลามไปถึงคนในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนนะคะจากทางด้านของประธานนะคะเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครคุณวิทูลแนวพาณิชย์นะคะถึงผลกระทบที่ได้รับจากปัญหาทางการเมืองในช่วงเวลานี้นะคะจริงๆแล้วการชุมนุมค่ะทุกสีทุกฝ่ายสามารถทำได้นะคะแต่ว่าคงจะต้องตระหนักแล้วก็ระลึกถึงเสมอนะคะว่าจะต้องชุมนุมอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วก็จะต้องไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นด้วยนะคะอันนี้ถึงจะเป็นการชุมนุมแบบสันติและอหิงสาค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ คุณวิทูลแนวพานิชค่ะ ประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนในคืนนี้ในรายการถอดสลักข่าวค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจิรภาศรีตาบุตรพร้อมกับคุณวิทูลแนวพานิชและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ